คำเตือนคลิปนี้มีเสียงที่ดังมากๆ และมีเสียงยาโยนะครับผม เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง The Heart หนึ่งสอง ที เอช นะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนานเพราะว่า ขี้เกียจทำคลิปนั่นแหละ เราก็มากับอยู่ใน เกม Roblox นะครับแบบ SCP แต่ไม่ใช่ SCP นะครับ เป็นแบบยิงครับ แล้วเราก็มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะครับ ชื่อแขกรับเชิญคนนี้ชื่อว่าคุณ
สวัสดี เอ๊ะอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ผมก็มีช่อง
คุณ เขามีช่องครับ ช่องชื่ออะไรครับ
P E E เขียนนี้นะครับ P E E underscore T V underscore ครับเขียนนี้นะถึงจะเจอช่องผมนะและหน้าปกเป็นรูปไอ้เหล็กทอดหล่อเท่ภาคเอกนะครับ
โอเค โอเค แล้วเราก็จะมาเล่นเกมนี้กันครับ ในนี่คือเฮลิคอปเตอร์ที่เราเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม โอเค ไป เริ่มกันเลยนะครับ ไปคุณพี let's go คุณวิ่งเลยคุณวิ่งเลย
หูย
คุณวิ่งเลย
หูยาเยอะ
แบบนี้นะครับ เราได้ลองเล่นมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ
วุ่นวายมาก
ใช่ครับวุ่นวายมาก แล้วมาดูนะครับ ว่าครั้งที่สองเราจะเล่นด้วยกันได้ไหม โอ้โห โจมารอหน้าประตูเลย
คืออะไร
โอ้โหยิงยิงยิงทุกคนทุกคน อันนี้คือความยากของด่านนี้นะครับ ก็คือ ยิงแค่ไม่กี่ดอกก็ร่วงเลยใช่ไหมครับคุณพี
เนี่ย
อุ้ย
มันต้องความง่ายของด่านนี้ไม่ใช่เหรอฮาเล็กพูดผิดเปล่า
ยากโคตรยากเลย โอ้ขี้หมา โอเคเรียบร้อย โหลดก่อนโหลดกระสุนก่อนโหลดกระสุนก่อน อ่ะเข้าไป เปิดประตูสิ
เอ็งก็ไปก่อนสิ
อ่าอุ้ย
เราหาก่อน
นักวิทยาศาสตร์สุดสวยครับ ใส่กุญแจมือหน่อยครับ ไป คุณเข้าไปก่อนเลย คุณพีเข้าไปก่อนเลย ไปเข้าไปเลย
โอเคกดวิ่งไว้เลย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสามสองหนึ่งไป กด กด เร็วเร็วเร็ว เพราะว่าครั้งนี้ก่อนนะครับ เราเล่นนะครับ เพราะว่าที่เรารีบนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนเราเล่นนะครับแล้วเราเข้าตามกันไม่ทันเลยติดอยู่ในห้องเลย ใช่ไหมครับผม
ใช่เลยก็ตายแล้ว
<laughs> โอเค
หูยายเยอะ
อันนี้น่าจะเป็นความเย็นจากท่อแอร์หรือเปล่า
ไม่ครับมันคือเลือดพวกเราเองนี่แหละมันคือเลือดเองจากตาเมื่อกี้
โอ้ เมื่อกี้ผมยังไม่โดนยิงเลย เอ้ยเอ้ย
เก่งค่ะ
โอ้ตายแล้วตายแล้วกล้องกล้องเทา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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ เฮ้ยมันฆ่านักวิทยาศาสตร์อะไรมันมาเร็วเร็วเร็วคุณเปิดไปเปิดไป มีคนไหมมีคนไหมมีคนไหม เข้าไป เข้าไปสิ มีใครไหมคุณเมื่อกี้ทุกคนเอาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์
เดี๋ยวเราเคลียร์ห้องนี้ก่อนนะ
เคลียร์เลยเคลียร์เลย นี่นะครับตอนนี้เพื่อนผมกำลังเคลียร์ห้องนี้อยู่นะครับ โอ้ โคตรโหดทุกคน ที่นี่โคตรโหด
คุกยากันเลยทีเดียวฮะ
ยิงไอ้นั่นก่อนยิงไอ้นั่นก่อน อ่าตายแล้วหนึ่งเหลือเหลือไอ้นี่ เฮ้ยมันตายยากมาก เรียบร้อยนะครับ
หูยายโย
โดนเลยนะครับโดนเลยครับ โดนเลยครับ
หู
แล้วตอนนี้นะครับเรามาดูนะคะคุณหยุดร้องหูยาโยสักทีได้ไหมมันน่ารำคาญ
ยายโย ยา ยา หูยายโย
โอ้ โอเคคุณไปพร้อมนะเอากระสุนนี่หว่า เดี๋ยวหยิบกระสุนก่อนผมลืมไปอันนี้คือกระสุนนะครับผมผมจะเก็บกระสุนก่อนนะครับ ไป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  ไปไปไปแล้วดูนะคะนะครับ ว่าเราจะลงได้ไหมนะครับ ดูนะครับ ถ้าเราลงได้นะครับ โอ้เพื่อนผมพูดแต่หูยาโยผมโคตรน่ารำคาญเลยทุกคน โอเค
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราลองลิฟต์อยู่ครับแล้วก็จะมี Figure ตกลงมาแล้วครับ
<laughs> อุ้ย
เฮ้ยโอ้ Figure ตกจริง
<laughs> เราเด้งขึ้นไปข้างบนเลย คือตรงนี้นะครับเป็นลิฟต์ที่เขาบอกว่าเป็นลิฟต์ที่เก่าแก่มากที่สุดในโลกครับมีอายุทั้งหมดหนึ่งเดือนครับเป็นคุกที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โอเคตอนนี้เรา
ยายา
ลิฟต์โคตรช้า
หูยายา
<sighs>
ใจเย็นให้
ตอนนี้นะครับเราก็ลง ถึงข้างล่างแล้วนะครับผม
หูยายา
<sighs>
อย่าไปทางนั้นจำได้เลยแล้วก็ทางนั้นน่ะอย่าเลี้ยวถ้าไปทางนั้นอย่าเลี้ยวมันเจอ Figure
ตรงนั้นเรามี Figure ว้าย เขาตายแล้วทุกคน ทุกคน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 เห็นใช่ไหมเมื่อกี้มันตัวอะไรมันมันมันคือ Figure ที่คานได้มันคือ Figure ทุกคนมันคือ Figure มันคือ Figure มันคือ Figure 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 ทางมันตันโอ้โห
อะไรอยู่ไหนเราฟื้นแล้ว
ดูนี่อยู่นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง คนลิฟต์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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ตายหมดครับทุกคน
เรียบร้อย
ตายเกลี้ยงครับผม
สถานะ quest เกม
ทุกคนเมื่อกี้เราเจอ Figure คานได้นะครับ ใช่ไหมคุณพี
Figure ขาได้ Figure ตกลงมาจากลิฟต์แล้วก็ขาหักก็เลยต้องคาเรา
ล้มเหลวเล็บล้มเหลวอยู่แล้วไหมล่ะ
แล้วเล่นอีกครั้งดีโลอะไรอ่ะ
เราไม่เล่นแล้วแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมบ๊ายบายครับเราก็เล่นแค่นี้ครับผม บาย